สวัสดีครับได้ Xiaomi นะครับ AMAZFIT Pace นะครับ จาก Gearbest ดอท คอม มารีวิวให้ดูตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ตัว Xiaomi AMAZFIT เนี่ย ตอนออกครั้งแรกมันจะเป็นเวอร์ชั่นภาษาจีนครับ แล้วพอหลังจากนั้นไม่นานก็มีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษออกมานะครับ เราไม่ต้องมา flash ROM แปลงเป็นภาษาอังกฤษเองแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น Smart Watch ที่ออกแบบ ออกแบบมาสำหรับ นักวิ่ง สำหรับผู้ที่ ชื่นชอบการวิ่งโดยตรงนะครับ เพราะว่ามันจะมี run tracking นะครับ สำหรับวิ่งโดยตรงเลย แล้วก็วัด heart rate ได้นะครับ มี จี พี เอส นะครับ ควบคุมการเล่นเพลงได้นะครับ แล้วก็ มีการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ก็กล่องก็เป็นตัวที่ผมได้มาเป็น สีดำนะครับ ตัวเรือนสีดำนะครับ ก็กล่องก็จะเป็นออกสีโทนดำแดงนะครับ กล่องไม่ใหญ่ครับตัวนี้ นะครับ ดำแดง ก็ ด้านข้างก็จะมี สกรีน ดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มีบลูทูธนะครับ ใช้กับ iPhone ได้ Android ได้นะครับ เอ่อ ต้อง iOS เก้า ขึ้นไปนะครับ Android ก็ต้องเป็นเวอร์ชัน สี่จุดสี่ ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ เป็นหมายเลขเครื่องอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าในกล่องมีอะไรก็มี ตัวนาฬิกา มีสายชาร์จ แล้วก็มีคู่มือแค่นั้นนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นคุณสมบัติต่างๆของ ตัว AMAZFIT นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ นี้แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะได้มีคู่มือนะครับ คู่มือก็จะเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ มีภาษาอังกฤษให้อ่านนะครับ แล้วก็ตัว สาย สายชาร์จนะครับ เป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับ เป็นสายแบบแบนๆนะครับ คุณภาพ ดีทีเดียว ที่ชาร์จครับเป็นแบบ หน้าสัมผัสนะครับไม่ได้เป็นไวเลสนะครับ นะครับ อันนี้ก็เสียบสายไมโคร ยู เอส บี เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนาฬิกาครับ AMAZFIT ตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็น สีดำนะครับ แต่ก็จะมี มีออกแดงข้างหลังนะครับ อันนี้ขอเอาติ๊กเกอร์ออกเลยนะครับ อันนี้เอาติ๊กเกอร์ออกไปแล้วนะครับมาดูตัวเรือนกันนะครับ เอ่อเป็น ทรงกลมนะครับ สายเนี่ยจะเป็นสายขนาดยี่สิบสองมิลนะครับ เอ่อถอดเปลี่ยนได้นะครับ ตัว สายที่ให้มาเนี่ยมันจะมีสลักให้ให้ถอดตรงนี้ง่ายๆครับ ข้างหลังก็จะเป็นเอ่อ ตัวนี้จะเป็น connector นะครับสำหรับชาร์จแบตนะครับ ตรงนี้เป็นที่วัด heart rate นะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ มีแค่นี้ อันนี้ด้านข้างขวานะครับ จะมีปุ่มอยู่ปุ่มเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดดูกัน อันนี้ก็เป็น คิว อาร์ Code สำหรับ โหลดแอปนะครับ เราต้องโหลดแอปติดตั้งกับ สมาร์ทโฟนเราก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มต้นใช้งานได้ หลังจากที่แกะกล่องไปเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ได้ลองเอาเจ้า AMAZFIT ไป ใส่แล้วก็ลอง ในโหมด การออกกำลังกายนะครับ นะครับ เมื่อกี้ ในโหมดออกกำลังกายของเจ้า AMAZFIT นะครับ ก็จะมี กีฬาครับ แล้วก็มีวิ่ง มีเดินนะฮะ มีวิ่งใน บนลู่นะครับ มีจักรยานนะครับ แล้วก็จักรยาน บนเทรนเนอร์นะครับ trail run นะครับ แล้วก็มี activity ที่สามารถเราเลือกดูย้อนหลังได้ครับ พอดีเมื่อกี้ไปปั่นจักรยานมานะครับ ลองลองแค่ test นะครับ ก็ สองกิโลกว่า ก็เขาก็จะมีรายละเอียดแจ้งนะครับว่า รายละเอียดนะครับว่า ระยะทางเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วมีแผนที่ด้วยนะครับ ก็มี เคลื่อนไหวกี่นาที หยุดกี่นาทีอะไรเนี่ยนะครับ พอดี ก็หยุดถ่ายรูปหยุดเลยแล้วก็ ความเร็วสูงสุด ความเร็วเฉลี่ยอะไรพวกนี้ครับ ความสูงนะครับ แล้วก็บอกระดับความสูงระดับน้ำทะเลด้วยนะครับ แล้วก็แคลอรี่ที่ใช้ไปนะครับ ก็มี speed มีกราฟมีอะไรให้ดูนะครับ heart rate เท่าไหร่อะไรไงก็บอกหมดนะครับ ก็ตอนที่ปั่น มันก็จะมีหน้าจอให้เราเลือกนะครับว่า เราต้องการแสดง หน้าจอเป็นกี่ช่องนะครับ อันนี้เมื่อกี้ตั้งเป็นหกช่อง เดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ออกแบบมาสำหรับ การออกกำลังกายโดยตรงเลยนะครับ การจะเปลี่ยน Watch Face ก็กดค้างนะครับเราจะมี Watch Face ให้ ให้เราเลือกนะครับ อันนี้โหลดเพิ่มได้จากในแอป ในสมาร์ทโฟนนะครับในมือถือนะครับ เพิ่มได้ครับ ถ้าเรารูดลงก็จะเป็นหน้าการ เชื่อมต่อ อันนี้ก็ flight mode นะครับก็ห้ามรบโหมดห้ามรบกวนนั่นก็ control เกี่ยวกับ backlight นะครับ จะปิดจะเปิดจะโหมด auto หรือ always on ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ ดู about ซะหน่อยนะครับ ก็ AMAZFIT Press นะครับ เอ หนึ่ง หกหนึ่งสอง นะครับ ROM เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดสอง บี บอก serial number บอก อ่า storage นะครับว่าเหลือ เท่าไหร่อะไรไงครับ อันนี้ก็ ถ้าหน้า standby นี่นะครับ รูดขวาก็จะเป็นพวก อันนี้จะเป็นพยากรณ์อากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สรุป ว่าวันนี้เราทำอะไรไปมั่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น heart rate ครับ กดเช็คได้ ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ สูงนิดนึงนะครับพอดีเพิ่งปั่นจักรยานมานะครับแล้วก็อันนี้ก็เล่นเพลงครับ เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงจากบลูทูธได้นะครับ
ในระหว่างที่ เรา ออกกำลังกายอยู่นะครับเราสามารถจะฟังเพลงได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง pair บลูทูธนะครับ pair จากลำโพงบลูทูธเลยนะครับ ก็จะถามหา หูฟังนะครับแล้วให้มัน search อ่านี่เจอลำโพงแล้วครับ แล้วก็ pair นะครับ อ่านี่ เล่นเพลง
I'm lying alone with my head on the phone.
เราต้องใส่ไฟล์เข้าไปในตัวนาฬิกาก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
อันนี้ตั้งปลุก เอ่อเข็มทิศ นะครับ นาฬิกาจับเวลาครับ อันนี้ก็แสดง การนอนอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ตั้งเทรนนิ่ง ว่าเราจะวิ่งจะเดินจะอะไรกี่กิโลอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีตรงนี้ครับ คือตัวนี้เนี่ยตั้งให้ auto sync กับ Strava ได้เลยนะครับ พอดีถ้าเรา หยุดปุ๊บ นาฬิกาเชื่อมต่อกับ มือถืออยู่ก็จะอัปโหลดขึ้น Strava โดยอัตโนมัติเลยครับ รวดเร็วมาก เสียดายอย่างเดียวก็คือตอนนี้มันยังไม่สามารถ เอ่อ notification ที่ขึ้นมาเนี่ย ที่เป็นภาษาไทยจะยังอ่านไม่ได้นะครับเอ่อก็ ตรงนี้จะบอกว่าแบตเตอรี่อ่ะ ใช้ได้อีกตอนนี้มี หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แบตเตอรี่ ถ้าใน Sport Mode เนี่ยจะใช้ได้อีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงครับ